ร่วมสร้างนักสำรวจโดยน้ำดื่มตราสิงห์
คุณลุงคะ บ้านคุณลุงตู้เย็นเสียเหรอคะ ทำไมไม่เย็นเลย เปิดมาไฟในตู้เย็นก็ไม่ติด
อ๋อ ภูมิดึงปลั๊กไฟออกเองครับ เพราะว่าแม่บอกว่าถ้าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ใช้งานแล้วให้ กดปุ่มปิดหรือว่าถอดปลั๊กออกครับ
ที่แม่พูดถูก แต่ว่าตู้เย็นเนี่ยอาจจะไม่มีความจำเป็น เพราะตู้เย็นเนี่ย มันปิดโดยอัตโนมัติพอความเย็นในตู้เย็นเนี่ยมันได้ระดับหนึ่ง มันจะมีเครื่องตัดเพื่อไม่ให้กระแสไฟฟ้าที่ทำความเย็นเนี่ยมันเดินมันก็จะช่วยประหยัดไฟ แล้วพอความเย็นควรจะต้องเดินมันก็จะเดินใหม่และที่สำคัญเนี่ย ตู้เย็นเนี่ยมันใช้สำหรับลดอุณหภูมิอาหารที่อยู่ในที่เย็นเนี่ยมันจะลดการเติบโตของเชื้อโรคหรือแบคทีเรีย เก็บรักษาได้ยาวขึ้นคุณภาพก็ดีขึ้น
ถ้างั้นเดี๋ยวกุ๊กกิ๊กไปเสียบปลั๊กให้นะคะ เดี๋ยวของในตู้เย็นเนี่ยจะเสีย
เออดี
เราอยู่ในห้องแอร์เย็นๆแบบนี้ก็ดีนะครับ ว่าแต่ทำไมเราอยู่ในห้องแอร์แบบนี้แล้วรู้สึกเย็นสบายตัวเหรอครับ
ข้อนี้พี่รู้นะ เพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีอากาศร้อนชื้น แอร์เลยช่วยลดอุณหภูมิและลดความชื้น เวลาเราอยู่ในห้องแอร์เนี่ยเลยทำให้เรารู้สึกเย็นสบาย ส่วนความชื้นก็จะถูกรีดออกทางท่อน้ำทิ้งด้านนอกจ้ะ
ที่กุ๊กกิ๊กพูดน่ะถูก บ้านเราเนี่ยทั้งร้อนและทั้งชื้น เครื่องแอร์เนี่ย มันช่วยไม่ใช่เพียงแค่ลดอุณหภูมิแต่ว่ามันดึงความชื้นออกจากอากาศในห้อง ทำให้ห้องเนี่ยแห้งขึ้น ร่างกายเราเนี่ยเหงื่อก็เลยขับออกมาได้ง่ายขึ้นเราก็จะสบายตัวขึ้น
คุณลุงคะ เราเปิดแอร์อยู่ไม่ใช่เหรอคะ แล้วทำไมคุณลุงต้องเปิดพัดลมด้วยล่ะคะ
ภูมิคิดว่าเปิดทั้งสองอย่างมันจะยิ่งเปลืองไฟซะอีกนะครับเนี่ย ไหนบอกว่ามันจะช่วยประหยัดไฟนะครับ
ปกติถ้าเราไม่มีแอร์เนี่ยเปิดพัดลมแล้วมันรู้สึกเย็นขึ้นไหม เย็นขึ้นแสดงว่าพัดลมมันก็ช่วยทำให้เย็นได้ในส่วนหนึ่งใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาเราเปิดแอร์เนี่ยมันกินไฟเยอะ เราก็ตั้งอุณหภูมิของแอร์ให้มันสูงสักหน่อย ลมจากพัดลมมันก็มาช่วยเราด้วยทำให้เรารู้สึกเย็นสบายขึ้นแอร์เนี่ยมันรีดความชื้นออกไปอยู่แล้ว เวลาคนที่อยู่ในประเทศหนาวเนี่ยรู้ไหม บางทีอุณหภูมิประมาณศูนย์องศาก็หนาวมากแล้วนะ วันไหนเดินไปถ้าเจอลมด้วยโอ้โหเท่ากับติดลบไปอีกสององศา ทำไมเพราะลมเนี่ยมันพัดผ่านเอาความร้อนจากร่างกายหลุดออกไปอีกเราก็หนาวสั่นเลยทีนี้
ตอนแรกภูมิคิดว่าเปิดทั้งสองอย่างมันจะยิ่งเปลืองไฟซะอีกนะครับเนี่ย
ในกรณีของเครื่องปรับอากาศ ถ้าเราตั้งอุณหภูมิให้สูง เขาก็จะใช้พลังงานในการทำงานเนี่ยสั้น แต่ว่าเรายังไม่รู้สึกสบายตัว เราก็เลยต้องเปิดพัดลม เพื่อให้มีลมเนี่ยมาสัมผัสตัวนะครับ ซึ่งจะทำให้ความรู้สึกของเราเนี่ยมีอุณหภูมิลดลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง องศา ถามว่าถ้าเปิดเครื่องปรับอากาศและเปิดพัดลม ซึ่งมันเหมือนเปิดเครื่องไฟฟ้าสองอัน ทำไมมันถึงประหยัดพลังงานมากกว่ากัน ก็ตอบได้ง่ายๆว่าประหยัดพลังงานจริงๆ เพราะว่าเครื่องปรับอากาศเนี่ย จะเป็นอุปกรณ์ที่กินไฟมากที่สุดในบ้าน ถ้าทำให้เขาทำงานในระยะเวลาสั้น เขาก็จะใช้พลังงานน้อย แต่พัดลมซึ่งทำหน้าที่เป็นแค่ตัวมอเตอร์เป่าลมเนี่ยจะกินไฟน้อยกว่าเครื่องปรับอากาศ ทีนี้ถ้าเกิดเราทำให้เครื่องปรับอากาศทำงานสั้น แต่เรายังไม่รู้สึกสบายตัวเท่าที่ควร แล้วเราก็เลยเปิดพัดลม มันก็เลยจะทำให้พลังงานโดยรวมน้อยกว่าการเปิดเครื่องปรับอากาศ แล้วตั้งอุณหภูมิต่ำๆ การประหยัดพลังงานโดยรวมจะถูกลง ถ้ามองในภาพรวมนะครับ